ลุงจะได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้ซีหนึ่งเนี่ยเนาะตอนนี้น้อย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 
ครับ
อืม
ไอ้ให้หลานมันทำสิบสองไร่ไปดันที่ให้หลานทำสิบสองไร่
ครับ
สิบสองไร่ในโฉนดเลยนะ ไม่ใช่ว่าสิบสองไร่มาพูดกันลอยๆ
ครับ ครับตาม
เอาเอาเอาสิบสองไร่เอาโฉนดขึ้นทะเบียนเลย
อ๋อเนื้อโฉนด
เออเนื้อโฉนดเลย
ครับได้ได้กี่เกียน
สิบสิบห้าเกียน
โอ้โหสิบสองไร่ได้สิบห้าเกียน
สิบสอง สิบห้าเกียน
สิบสองไร่สิบห้า
ใช้ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ
ตัวนี้
อืม
ครับ
ก็ใช้อย่างนี้ตลอดมา
อืม
อืม
แล้วมันก็ใช้ไม่ได้มากด้วย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีทุน หลานนะ
อืมฉีดแบบประหยัด
อ๋อ
อ่าที่ประหยัด
ก็ยัง
เล่งเล่งเล่งเอาไอ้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 เขาใส่สองขวาก็ไม่ต้องเต็มสองขวาแล้วใหญ่อะ
อ๋ออ๋อก็เลยประหยัดจาก
นี่ขนาดใช้แบบประหยัดนะยังยังขนาดนี้ใช่ไหม
ประหยัด พูดถึงราคาก็ประหยัดกว่าท้องตลาดไหมครับเนี่ย
ครับเอ้ยมันขอให้มันเป็นของดีอะ
อืม
อือฮึ
ถ้ามันก็ไม่แพงไง
ครับ
เออถ้าใช้แล้วได้ผลนะถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลขวดละร้อยมันก็แพง
ครับ
ถูกต้อง
เสียเวลาด้วย
ใช่ใช่
ผมก็อยู่ตำบลท่าไม้เนี่ยครับเดี๋ยวผมผมก็มาดู เขาบอกมาอีกทีก็มาดูข้าวมาขอดูข้าวอยากใช้มั่งมีข้าวเหลืองกันเยอะตอนนี้นะแต่
อือฮึ
อืม
นี่มาดูแล้วไม่เป็นไรเลยนะ
เนี่ยพอพอหนาวจัดจัดๆนะ
อันนี้ต้นเอี่ยมนะ
ครับต้นเอือม
เนี่ยเราเออเนี่ยเราสังเกตดูนะพอหนาวจัดอะไรจัดอะ
ต้นเอี่ยม ต้นเอี่ยมเม็ดเอี่ยม ไม่มีไม่มีเม็ดดำ
นั่นนั่นนั่นนู่นเขาก็ใช้น่ะ
อืม
ข้างนู้นน่ะ
นี่ไม่มีเม็ดดำ
และพอหนาวจัดนะคนอื่นเขาจะแปร แต่ของเราไม่แปรเขาจะสะบัดเหลืองสะบัดกาบใบเหลืองกาบอะไรอะของเรา
อืม ไม่เป็นเนาะ
ไม่เป็น
แต่ตอนนี้เขาเหลืองหมดนะเจ้าอื่นเหลืองกันเป็นเหลืองกันอะไรโอ้แต่นี่น้าบอกมันไม่มีเม็ดดำเนาะ
ครับครับ
ไม่มี
อืม
เม็ดดำไม่เจอเลย
ถ้า ระดับสี่เจ็ดอย่างนี้ถือว่าแกร่งเลยละ
อืม เนาะ
เนี่ยเนี่ย
สวยสวย
ลองลองสังเกตดวงแหวกดูได้แต่ไม่มีเม็ดดำ
อืมสวยจริง
สี่ถ้าถ้าสี่เจ็ดน่ะ
ถ้าถ้าพันธุ์อื่นถ้ายี่ห้อ
ก็พวกเชื้อรามันของคู่กัน
อืมแน่นอน
อื่นนั่นมา
ๆผม
เออ
ทีเม็ดดำเยอะ
ผมเคยเห็นไร่ละเกียนแต่ไม่ดีขนาดเนี้ยแล้วนี่ดีอย่างนี้โอ้โห
มันเป็นเชื้อราพวกเชื้อรามันกวน
สี่
แล้วไปมองที่
สี่
อันนี้ไม่มี
สี่สิบไร่เนี่ยเหมือนกันหมด
ครับไม่มีครับ
ทุกที่ ไม่มีที่ว่า
ไม่มีตรงไหนที่ว่าต่ำหรือว่าเหลืองอะไรเนาะ
ครับครับ จะเหมือนกันหมด
เขียวเสมอเลยครับ
แล้วก็ท้าเข้ามาดูได้ว่าไม่มีเม็ดดำ
สำหรับสี่เจ็ดอะเคยเห็นเขาที่ชอบใจเพราะ เคยเห็นเขาเม็ดดำๆดำๆคือก่อนทำซีโอเนาะดีจังเลยเกี่ยวแล้วสู้เขาไม่ได้ถึงหันว่าทำสี่เจ็ดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาตะแงมันดี
ครับอ๋อเนี่ยเนาะ
สี่เจ็ดสี่หนึ่งเนี่ยเขากำลังดัง
อ๋อ นี่ครับ
ครับ
แต่ตะแงมันดีแต่ราคาจะขับพวกซีโอเขาไม่ค่อยทัน
อืมนี่นี่นี่อ๋อโพลิเมอร์พัดตอบสนองทุกความต้องการของเกษตรกร
อ่า
อ่า
โพลิเมอร์พลัสกับไบโอบาลานซ์
ไบโอบาลานซ์ไบโอบาลานซ์นี่เป็นฮอร์โมน
ของบริษัทสตาร์เทนครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่เรามาทดลอง
ครับ
นะครับ แล้วต่อไปเนี่ยคิดว่าผลตอบรับมีคงจะเยอะขึ้น
อ่า
นะครับ เพราะมีหลายเจ้าเกษตรกรที่ใช้
น่าน่าน่า
แต่แต่
แล้วมันได้ผล
แล้ววันนี้
ดูแล้วเขาต้องการนะ มีคน
น่าจะดี
ใช่ครับ
ต้องการเยอะ
ดีขึ้นดีขึ้น อย่างอย่างเราใช้ได้ผลเราก็จะไปใช้อย่างอื่นทำไมอ่ะ
ครับวันนี้ผมก็พาลุงมาจากท่าไม้มาดูข้าวครับน่า
ทำไมอ่ะ
อืมอืม
ลองลอง
เป็นไงอ่ะ
อืม
โอ้ยทำไมเขาฝีมืออยู่แล้ว
รถเมล์อ่า ไม่ตอนนี้กำลังมีปัญหาเริ่มเหลืองกันเยอะ
นะ
ครับ
อ้าว
อย่าอย่าถ้าไม้คนฝีมืออยู่แล้ว
เป็นไง เอาท่าไปเลย
ประทับใจไหม
แต่ของผมมันแบบไงมันก็อย่างว่าน่ะมันก็
โอ้แต่นี่สวย
คล้ายๆคลึงกันหมดข้าว
โอ้โหนี่ถือว่าเซียนครับนี่ผมเห็นเหลืองกันหมดอะแถวบ้านผมเหลือง
นาเยอะด้วย
แน่นอนนะ
แน่นอนเลย
อันนี้เขาว่าว่าละแวกนี้อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อย่าอย่ายอกันเอง
นี่ อ้าว
เม็ดเหลืองไม่มีเลยนะ
พรีเซนเตอร์ให้หน่อย
ใครอะอบต
อบต
ตที่ไหนครับเนี่ย
เอาจริงนะ
อบตสกิจเนี่ย
อืม
ปูนตามหลักแล้วเขตนี้ก็มีเจ้าเดียวที่ว่าเด่นของเขานะใครใครสู้เขาไม่ได้
อืม
อ้าว
อย่ายออย่ายอกันเองโอ้โห
แน่นอน
ข้าวทำไง?